งบน้อยก็สักลายมือกับแม่เปิ้ลได้จ้า ใครมีงบเท่าไหร่เลือกตามงบได้เลยนะคะ ต้องกังวลค่ะ ว่าจะมีค่าใช้จ่ายอื่นเพิ่มเติม อยากได้ชุดไหนก็เลือกไปเลยนะคะได้เลยส่งรายละเอียดไปให้ แอดไลน์ที่หน้าโปรไฟล์มาขอรายละเอียดแล้วก็ตารางสัญจรหลายคนก็เริ่มต้นด้วยชุดถุงเงิน 1,000 นะคะ ถุงเงินเนี่ยจะเป็นเส้นลายมือนะคะ สีเส้นเกี่ยวกับการเงินการงานโชคลาภค่ะ ก็มีไฝลาภลอยให้หนึ่งตำแหน่งนะจ๊ะ ชุดถุงทองก็จะเป็นชุดลายเส้น 16 เส้นค่ะ ถุงเงินถุงทอง VIP Super VIP หัตถเศรษฐีแล้วก็ชุดที่ 6 พวกนี้เป็นชุดเกี่ยวกับลายเส้นนะคะ ถ้าใครอยากได้โปร เราจะมีโปรชุดหยิบเงินหยิบทอง 150% จะเป็นไฝแดงทั้งหมด 16 จุดเลยจ้า หรือว่าจะเป็นชุดหยิบเงินบวกถุงเงิน ไฝพร้อมลายมือชุดนี้ฮิตฮอตมากออกมาล่าสุดจ้ะก็เป็นโปรส่วนลดเช่นกันใครสักชุดไหนเลือกได้เลยอยากได้ไฝเพิ่มอะไรบอกได้เลยค่ะปาทำโปรโมชั่นมาสำหรับลูกค้าทุกท่านให้สบายใจมาคุยกันนะคะต้องกังวลไม่ต้องรีบร้อนปาก็อยากให้ลูกค้าประหยัดเรื่องค่าใช้จ่ายในการเดินทางนะคะขอให้น้องปาไปหาลูกค้าเองอยู่ต่างจังหวัดก็รอจองคิวกันที่จังหวัดใกล้เคียงนะคะจะไปไม่ครบทุกจังหวัดแต่น้องปาไปทุกภาคค่ะออกสัญจรไม่บวกเพิ่มค่ะเจอแม่เปิ้ลไม่บวกเพิ่มนะคะหรือใครอยากสักชุดใหญ่ก็จัดได้เลยใครอยู่ต่างประเทศก็นัดคิวกันเลยเช็คที่ตารางสัญจรกันเลยนะคะตารางสัญจรกรุงเทพเดือนเมษาเรียบร้อยแล้วค่ะพฤษภากำลังทำเสร็จแล้วแต่ยังไม่ได้สรุปอีกทีหนึ่งนะคะแล้วก็ใครเคยสักมาแล้วก็สามารถแก้ไขออกแบบใหม่นะคะที่นี่มีเส้นให้เลือกหลากแบบหลายแบบใครกลัวเจ็บก็มีชุดแบบไม่เจ็บด้วยนะคะใครอยากได้น้ำมันก็มีใครอยากสักแบบสีแบบแจ่มๆจัดได้เลยค่ะที่นี่รับรองค่ะแดงถูกใจค่ะสีเส้นสวยด้วยให้ความสำคัญกับเส้นลายมือนะคะไลน์มาคุยกับน้องปลาได้เลยค่ะเริ่มต้นที่1ใบเทางบน้อยก็ออมกันได้ค่ะออมครบแล้วนะสักลายมือได้เลยนะจ๊ะ